สวัสดีครับ ประจำวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ แปดโมงแล้วนะ มาอัปเดตตลาดกัน เริ่มต้นกันที่ BTC ยู เอส ดี ที เลยก็แล้วกันนะ ตอนนี้เหรียญ บี ที ซี ก็อยู่แถวบริเวณ เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะ ตอนนี้ BTC ยู เอส ดี ที เนี่ยเขายังคงเล่นอยู่ในกรอบประมาณแถวๆ เก้าหมื่นห้าพัน จนถึงประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน โดยประมาณนั่นเองนะ อ่า ตอนนี้จุดเฝ้าระวังของ BTC ยู เอส ดี ที คือแถวบริเวณ เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อย หากยืนได้ก็ยังมีลุ้น rebound ได้ แต่หากบริเวณ เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อย ยืนไม่ได้อาจจะย้อนลงมาทดสอบแถวๆบริเวณ เก้าหมื่นสองพันแปดร้อย โดยประมาณนั่นเองนะครับ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็น B เอ่อ ETH ยู เอส ดี ที หรือเหรียญ Ethereum นั่นเองนะ ตอนนี้ Ethereum เนี่ยเขาก็คงอยู่แถวบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์นั่นเองนะ ตอนนี้ บี ที เอ่อ ETH ยู เอส ดี ที หรือ Ethereum เนี่ยเขาติดอยู่ในกรอบบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ นั่นเอง หากเขายืนได้เราอาจจะมาตีกราฟฟิโบให้ใหม่อีกทีหนึ่งนะ แต่ตอนนี้บริเวณ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ เนี่ยเขายังไม่สามารถยืนได้ ก็ยังคงเล่นอยู่ในกรอบประมาณ สองพันสามร้อยสี่สิบ จนถึงแถวบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ โดยประมาณนั่นเองนะครับ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ อ่าถัดมาก็เป็นราคาทองคำของโคเมกนะ ตอนนี้ทองคำของโคเมกก็ยังคงยืนบริเวณ สองพันเก้าร้อย ได้นั่นเองนะ จุดเฝ้าระวังของทองคำโคเมกเนี่ยก็คือแถวบริเวณ สองพันเก้าร้อย โดยประมาณนั่นเองนะ หากยืนได้ก็ยังมีลุ้นไปทดสอบแถวบริเวณ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ได้ แต่หากบริเวณ สองพันเก้าร้อย ยืนไม่ได้เนี่ยต้องเฝ้าระวังดีๆเลยนะครับ ใครมีอยู่ก็ต้องทำการบ้านเพิ่มเติมกันด้วยนะครับ อ่าถัดมาก็เป็น SET Index บ้านเรานะ อย่างที่คุยไปเมื่อวานเนอะคือจุดเฝ้าระวังของเมื่อวานคือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุดโดยประมาณนั่นเองเนอะหากเขายืนบริเวณ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ ไม่ได้เขาจะลงมาทดสอบ หนึ่งสองสี่ศูนย์ ซึ่งเมื่อวานก็ลงมาทดสอบ หนึ่งสองสี่ศูนย์ โดยประมาณนั่นเองนะ เพราะเขาคือเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ตอนนี้กรอบการเล่นของเซ็ตอาจจะอยู่บริเวณ หนึ่งสองสี่ศูนย์ จนถึง หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ โดยประมาณนั่นเองหากเบรกทางไหนก็เขาก็จะไปทางนั้นนั่นเองนะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ โดยตัวที่กดดัชนีหลักๆเมื่อวานเป็นสองตัวนะ ก็คือเป็น Delta กับ AOT นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน โดยตัวแรกเลยที่กดดัชนีเมื่อวานนี้ก็คือพี่เดลของเรานั่นเองนะ อย่างที่เคยคุยกันไปว่าพี่เดลเนี่ยหากหลุดบริเวณ หนึ่งหนึ่งสี่ เนี่ยต้องเฝ้าระวัง ซึ่งเมื่อวานพี่เดลเนี่ยก็ลงมาทำ กดติดฟอร์เลยแถวบริเวณ เจ็ดสิบเก้า ดอล เอ่อ เจ็ดสิบเก้า จุดสองห้า บาทนั่นเองนะ แล้วก็พอเปิดตลาดมาแล้วเขาค่อยๆ rebound กลับขึ้นมา ซึ่งพอมาปิดตลาดเนี่ยเขาอยู่แถวบริเวณ แปดสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์นั่นเองนะ ตอนนี้กรอบการเล่นของพี่เดลเนี่ยก็คืออยู่แถวบริเวณ เจ็ดสิบสี่จุดห้า จนถึงประมาณ แปดสิบเก้าจุดห้า โดยประมาณนั้นเองนะครับ ใครมีอยู่ต้องระวังด้วยนะ เพราะเขาจะเบรกทางไหนก็คือไปทางนั้นนั่นเอง เช่นหากเบรก แปดสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ได้ก็มีโอกาส rebound ต่อได้ แต่หากบริเวณ เจ็ดสิบสี่จุดห้าศูนย์ รับไม่อยู่เนี่ยเขาอาจจะย้อนลงไปแถวๆ หกสิบ ต้นๆได้เลยนะครับ ใครมีอยู่ก็ต้องทำการบ้านเพิ่มเติมกันดีๆนะครับอ่ะอีกตัวที่กดดัชนีก็คือ AOT นั่นเองนะ หรือท่าอากาศยานไทย ตอนนี้ AOT เนี่ยเขาก็ คงต้องมาทดสอบบริเวณ สี่สิบสามบาทห้าสิบ นะ แต่ตอนนี้เขาหลุดบริเวณ สี่สิบสามบาทห้าสิบ มาปิดที่บริเวณ สี่สิบสามบาทยี่สิบห้า สตางค์ ใครมีอยู่ต้องเฝ้าระวังดีๆนะ โดยถ้าวันนี้เขาเปิดยืนเหนือบริเวณ สี่สิบสามบาทห้าสิบ ตังค์ได้ก็จะมีลุ้น rebound ไปทดสอบ สี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้า แต่หากเขาเปิดต่ำกว่า สี่สิบสามบาทห้าสิบ สตางค์เนี่ยก็มีโอกาสลงไปทดสอบแถวบริเวณ สี่สิบสองจุดสองห้า จนถึง สี่สิบบาทยี่สิบห้า สตางค์เนอะ ตอนนี้จุดเฝ้าระวังคือจุดวัดใจของเขาคือ สี่สิบสามบาทห้าสิบ ตังค์นั่นเองนะครับ ใครมีอยู่ต้องทำการบ้านเพิ่มเติมกันด้วยนะ วันนี้ InvestDD ก็ขอมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย